แปลกๆเหมือนกันนะ ไปเบลอทำไมหน้าตัวเอง ทำให้คนอื่นเขาหัวเราะเยาะนะครับ จริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาปกป้องนะครับ ลูกนอกไส้นะครับหรือหลานด้วยนะครับเนาะออกมาปกป้อง ซึ่ง คนรอบนอกของเขานั่นแหละนะครับออกมา พูดวิพากษ์วิจารณ์นะครับคนรอบๆนั่นแหละนะครับออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องจริงบ้างหรือเปล่ามันมีส่วนจริงอยู่แล้วแอดว่านะเพราะว่าเรารู้มามันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ นางมารนะครับสวัสดีครับผม ซึ่งเรารู้มามันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เราเห็นนะครับเห็นว่า มันเป็นส่วนจริงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อะไรนะ อย่าลืมว่าการขยับตัวภายในนี้นะครับ ชาวบ้านก็รู้หมดแหละ เขาจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ หน้าบวมนะ <laughs> ใช่แล้วนางมาร แอดก็ว่ามันน่าจะเขียวเหรอหรือยังไงถึงมาเบลอหน้าตัวเองเนี่ยใช่ไหม ก็ดูมันพิลึกพิลึกอยู่ ก็มีเรื่อยๆเนี่ยงานเขานะครับ งานเขานะ งานเขามีเรื่อยๆคือ มีทำเรื่อยๆเนี่ยไม่ว่าเบามั่งหนักมั่งก็ว่ากันไปค้าเข้ากันไปนะครับ ค้าเข้ากันไป ก็ ไปได้เลยนะพูดง่ายๆออกไปได้เลยสมัครได้เลยนะครับ เข้าไปสมัครนี่ไม่รู้เขาเอาหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเป็นคนใหม่ก็ไม่รู้เอาหรือเปล่านะคนเก่าก็ไม่รู้เอาหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเนี่ย เขาคงจะพอแล้วมั้งนะครับ เพราะว่า มันจะมีประเด็นอีกนะ ก็นี่แหละนะครับก็มีการ ฟาดฟันกันนะครับระหว่าง ปอบเหลืองนะครับ กับ ตอนนี้ก็ลามไปถึงอะไรนะ ถึงหนุ่มชัยนาทชัยเนิร์ดแล้วนะครับนะตอนแรกก็อยู่ฝั่งเดียวกันแอดก็ยังงงเอ้า แต่ <coughs> ตอนนี้ย้ายฝั่งไปซะแล้วนะครับ นะ ย้ายฝั่งไปซะแล้ว แล้วแต่ก่อนนี้ก็บอกว่า จะช่วยเหลือ ตอนนี้ชิ่งแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> ไปไหมจะบอกลุงให้นะใครอ่ะใคร <coughs> จริงๆแอดไม่เป็นนะเรื่องผสมปูนหรืออะไรเนี่ยนะครับในความ ทำไมพี่แดง ไม่เข้าไปอยู่ในจำปาดงล่ะ ก็แอดอยู่ที่นี่แล้วไงแอดอยู่มาแต่แรกเริ่มแล้วนะครับ เรามาไม่เหมือนคนอื่นนะนางมารแอดมาไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ เขามาน่ะ เขามีจุดประสงค์ก็คือ เขามาเพื่ออยู่กับลุงโดยเฉพาะ บางคนก็อยู่ได้บางคนก็อยู่ไม่ได้นะก็แล้วแต่สถานการณ์หรือแล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆนะครับเขาถึงไปแต่แอดมาเนี่ยแอดไม่ได้มาเพื่อจะ มาทำกระแสหรือมาอยู่กับลุงนะ แอดมาก็คือแอดก็มาสร้างธุรกิจของแอดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพอดีมันเกิดประเด็นเกิดปัญหานะครับก็เลย เกิดการเจ๊งกันขึ้นนะ เกิดการเจ๊งเราจะทิ้ง ที่เราลงทุนเป็นล้านๆไปเนี่ยนางมารก็ลองคิดดูสิมันก็จะไป โดยเสียเปล่าเลยนะเราลงทุนเป็นเยอะมากนะครับลงทุนตรงนี้เยอะมาก แล้วก็ เสียหายเยอะแยะเลยนะครับมันเราไม่ได้โทษใครนะไม่ได้โทษใครเราโทษตัวเองว่าตัวเองอาจจะคำนวณผิดพลาดไปก็ได้นะ เราถึงว่าก็ต้องอยู่ รอให้ นะครับเราก็ค่อยขยับขยายแล้วก็ เอาของสิ่งของพวกนี้นะครับค่อยทยอยนะครับออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้มันยังยากอยู่นะค่อยๆทำไปนะ ขาดทุนไม่ต้องถามเรื่องขาดทุนหรือเปล่านะครับ มันหายไปกับสายลมแสงแดดเอาง่ายๆ นะ เราก็เลยต้องอยู่นะครับอยู่ทำไมถึงยุ่งอยู่เป็นคนสุดท้ายเพราะว่าคนอื่นที่เขามาเขาไม่ได้มาลงทุนอะไร เขามากระเป๋าใบเดียวเนี่ยเขาจะไปไหนก็ได้นะเขาจะบินไปตรงไหนก็ได้ไงแต่เรามันบินไม่ได้ไงภาระ มันค้ำคออยู่นะครับ ทุกอย่างมันค้ำคออยู่ตรงนี้อยู่นะครับถ้าไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องจำหน่ายให้หมดเลยนะครับ นี่คือประเด็นนะ หวังว่า FC คงเข้าใจ ไม่หรอกนะครับถ้าแอดเป็นคนทะเยอทะยานแบบนี้แอดไปนานแล้วถ้าพูดตรงๆนะ แอดไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับ ไปแล้วมีประเด็นไปแล้วสร้างปัญหาไปนู่นนี่นั่นแอดไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นไงแอดก็เลยเฉยๆนะครับ เหมือนเฉยๆไป เราอยู่เท่าที่อยู่ได้อยู่เท่าที่ ตัวเองอยู่ได้นะครับ เราไม่ได้ไปเกาะกระแสแบบยังไงก็หนีไม่ได้อ่ะคือต้องคุกคีอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้ไปทำแบบนั้นนะครับถ้าแอดทำแต่แรกแอดคงจะเรียบร้อยไปนานแล้วนะครับคงจะ ร่ำรวยคนจะมีเงินมีทองไปแล้วFC ผู้ใหญ่ใจดีคงจะช่วยไปแล้วถ้าแอดทำแบบนั้น แต่แอดไม่ได้ทำแบบนั้นมาแต่แรกเลยนะครับ มาอยู่ปีแรกเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแอดมาทำแต่สร้างอะไรพวกนี้เลยนะเป็นปีเลยนะมาอยู่ที่เนี่ย โดยที่เรายังไม่ทำ YouTube ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มาสร้างผลงานของเราอยู่ที่นี่จ้าง คนในพื้นที่มาทำงานนู่นบังเอิญเราก็ได้เห็นเรื่องราวของละครในที่นี้ไงเยอะแยะมากมาย มันได้เปลี่ยนความคิดอะไรไปแต่อะไรไปหลายๆอย่าง ตอนแรกเราก็ไม่คิดจะทำแต่พอเราอยู่ไปอยู่มาก็เอ้า ถ้าเรารอคอยความหวังตรงนี้อย่างเดียวมันก็คงไม่ไหวใช่ไหมก็เลยต้อง ทำนะต้องทำขึ้นมาแต่ว่าทำไปอย่างนั้นแหละไม่ได้ไปติดตามอะไรมากมายคือเปิดช่องไว้เฉยๆแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ของเราตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำของเราไปอยู่ตรงนี้นะครับส่วนทางช่างนะครับทางนู้นทางคนที่เข้ามาเพื่อจะมาอยู่กับช่างใหญ่จริงๆเนี่ยเขาก็ไปทำงานของเขาทำนู้นช่วยงั้นถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายไปหมดทำ เอากันเอาเป็นเอาตายว่าง่ายๆแต่แอดไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นไงคนละอย่างกันแอดก็มาดูแลตรงนี้คนเดียวเนี่ยก็มานั่งดูแลทำนู่นทำนี่ซ่อมบำรุงบ้างทำนู่นนี้นะครับ นานๆแล้วก็จะไปถ่ายทีมึงแล้วก็ไปช่วยเขาบ้างนะครับแล้วก็กลับมาทำของเราบ้างนะครับมันก็จะวนเวียนอย่างนี้เราอยู่ทำคนเดียวไง นี่คือปัญหาคือสาเหตุนะ เราไม่ได้ทำแต่แรกเลยนะเพราะว่าคนอื่นที่เขามาเนี่ย เขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลยเขามามุ่งหวังอย่างเดียวก็คือมาอยู่กับช่างใหญ่โดยเฉพาะ อะไรอย่างเงี้ย เขามาเขาคือพูดง่ายๆว่า จิตใจเขาแต่แรกเลยเขามาแต่แรกเป็นอย่างนั้น พอมาถึงนี่เขาไม่ได้มีอะไรมาเลยติดตัวมาก็คือมีกระเป๋าเสื้อผ้ามาพร้อมที่จะมาดำเนินการ ช่วยช่างใหญ่เขานะครับทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไป หลายๆอย่างนะครับแต่แอดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแอดไม่ได้ไปสนใจนะเขาทำก็ทำไปตรงนั้นเราก็ทำของเราอยู่ตรงนี้ไงแต่บางทีเราก็ไปดูเขาด้วยนะครับไปดูเหตุการณ์ดูนู่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นพอมันมีประเด็นมีอะไรเราก็จะไปดูนะครับแล้วเราก็กลับมา อยู่ตรงนี้นะครับ กลับมาดูแลกลับมาทำนะถ้าเราไปแบ่งร่างไปอย่างนั้นนะเพราะเราอยู่คนเดียวไงเราจะไปแบ่งร่างทำตรงนี้มั่งไปทำช่วยเขามั่งอย่างนี้มันก็คงจะไม่ได้ แต่ถามว่าเราไปไหมเราก็ไป พอตอนหลังๆตรงนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหมเราก็พยายามไปดูตรงนู้นด้วยนะครับไปหาดูตรงนู้นว่ามันมีอะไรมั่งพอจะช่วยจับช่วยก็ได้มั่งเล็กๆน้อยๆเราก็ทำไป นะ มันเป็นลักษณะนี้นะครับคนอื่นที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเขาไม่ได้มาทำแบบนะ มาถึงเขาก็ มากะว่าจะมาเกาะกันเลยนะว่าง่ายๆไม่ได้เกาะช่างใหญ่ก็เกาะ FC ส่วนมากนั้นจะเป็น FC มากกว่า ในลักษณะนั้น แต่แอดก็ไม่เข้าใจนะในสารระบบตรงนี้เพราะเรายังไม่เคยเจอไงว่าเฮ้ยมันเกาะได้ด้วยเหรอ แอดมาใหม่ๆเนี่ยแอดยังไม่รู้เลยว่าที่เข้ามากันเยอะๆเนี่ย เขาจะทำยังไงชีวิตของเขาต้องอยู่ต้องกินเนี่ยเขาจะทำแบบไหน แอดยังไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้นะ แอดมาใหม่ๆเนี่ยแอดก็ดูเขามึงทำไมมาลำบากขนาดนี้มึงมาแล้วลำบากมึงจะมาทำไมเรายังว่าอย่างนี้เลยนี่จะมาทำไมวะ มานอนกับดินกินกับทรายนอนเต็นท์มั่งนอนข้างล่างนอนพื้นมั่ง แล้วข้าวปลาก็ไม่ค่อยได้มีกินตังก็ไม่ค่อยมีเอา FC ลองคิดดูถามใครก็บอกว่าไม่มีตังไม่มีเลยเอ้ยทำไมมึงลำบากขนาดนั้นมึงลำบากมึงมาทำไมแอดยังว่าอย่างนี้เลยมึงจะมาทำไม ไปหางานทำแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าแก่แบบทีนี้ว่าไม่เดินงอม ถือไม้เท้ากันอย่างนั้นก็ไม่ใช่ไง แต่มันก็มากันไม่เข้าใจเหมือนกันจะไม่เพราะอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วอดอดอยาก จนกระทั่ง เขาทนไม่ไหวนะครับ FC เขาเห็นเขาทนไม่ไหวเขาเลยเหมานะครับเหมาเป็นร้านป้าซอนะ ฮะแล้วก็ออกเป็น ทำเป็น ข้าวกล่อง วันละ30มั่ง40 50มั่งกล่องอยู่อย่างเงี้ย วนไปตอนหลังเขาก็ไม่ไหวเขาก็เลยเอา ไปซื้อข้าวสารมา10กระสอบนะครับไอ้ไปฝากว่าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละนะครับเอาไปฝากให้เขาหุงให้แต่กับข้าวก็หาเองอีกโอ้โห มันไม่มีตังค์มันจะไปหาจากไหนอ่ะใช่ไหม จะไปหาหอยหาปูมาทำอาหารกินกันเองได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกอ่ะ มันก็อยู่กันแบบอดอดอยาก ก็อยู่กันไป แต่มันก็อยู่ได้ก็ยังงงว่าลำบากขนาดนั้นมึงจะอยู่ทำไมใช่ไหมก็กลับไปอยู่บ้านซะสิอย่างน้อยบ้านก็นอนดีกว่า ได้นอนดีกว่าแล้วก็มีข้าวกิน ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องไปลำบากคนอื่นแอดคิดอย่างนี้นะ อันเนี้ยเราคิดว่าถ้าเกิด FC เขาไม่ช่วยเนี่ยมันก็อดตายไง อดตายแต่ว่ามันก็ถูถูไถๆไปได้ เดี๋ยว FC คนนู้นบ้าง FC คนนี้บ้างนะครับช่วยกัน คนละไม้ละมือเดี๋ยวคนนี้เขาเหมาบ้างคนนี้เอาไป10กล่อง20กล่องนะเดี๋ยวเจ้าอื่นมามั่งเหมาไป10กล่อง20กล่อง พวกมัน ก็กินเพลินนะครับก็กินเพลินแต่แอดนี่ไม่มีสิทธิ์กินกับเขานะ FC แอดบอกได้เลยแอดไม่มีสิทธิ์กินกับเขาเขาบอกว่าจะให้แต่พวกยูทูบเบอร์แต่แอดไม่ใช่ไง <laughs> แอดก็ไม่ได้สนใจหรอกแอดสั่งอาหารป้าซออย่างเดียวกินของป้าซอ ก็ไม่ว่ากันแหละตอนนั้นน่ะไม่ว่ากัน แต่แอดก็ไม่แอดแปลกใจว่าทำไมเขาลำบากเขาทำไมมาอยู่ แล้วมาอยู่เนี่ย มาช่วยช่างใหญ่เขาทำหรือไม่ตอนนั้นงานก็ไม่ค่อยเยอะหรอก แกก็จะส่วนมากแกจะไปออกข้างนอกมากกว่าจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนู่นไปนี่อะไรของแกไปเรื่อย ไปวัดมั่งไปนู่นแต่ก่อนเขายังไม่ได้รับบริจาคอะไรนะครับนอกจากสร้างองค์ปู่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ทำอย่างอื่นก็คือไม่กล้านะครับไปรับมากนะครับ ก็ไปช่วยตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งนะครับนะแล้วแกก็ไป ไป ลงพักบ้างเดี๋ยวมีคนร้องตรงนู้นตรงนี้โอ้โหโดนกันระนาวนะครับตอนนั้น ไม่ไหวจะเคลียร์พูดง่ายๆ FC ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆเดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้มาจีปาถะนะครับ ขอให้มันเกี่ยวข้องกับไอ้ตรงข้างๆบ้านช่างใหญ่นะมันมีผลหมด คนที่มันมองอยู่นะครับคนที่มันจ้องอยู่มันทำแบบนั้นจริงๆ แอดก็โอ้โหหาช่างใหญ่มาช่วยช่างใหญ่จริงๆนั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแอดคิดเงี้ย แค่ตัวลำพังของมันเองมันยังหากินไม่ได้เลย <laughs> มันจะไปช่วย